พ่อยังคุมกำเนิดอยู่นะครับผม ชัยมงคลจะแจ้งเกิดแต่ก็โดนพ่อคุมกำเนิดไว้ก่อนครับ สวัสดีครับผม เช้านี้ครับพาน้องบัวตอง มาที่บ้านหนุ่มนะครับ มาเที่ยวหา น้องสิงห์พี่ชัยครับผม <laughs> ดูเราต้องสัมผัสทั้งสองครับผม ทางนั้นก็แฟนเก่าครับ ไปแล้ว โอ้ บัวตองบอกว่าจะลืมได้ไงแฟนเก่าเนาะ โอ้ไปถึงก็บุกเลย โอ้เหมือนกับพ่อกับลูกเลย
เช็คระบบก่อน มันใช่ของเก่าไหมเนี่ยมันใช่ของที่เคยลองไหมเนี่ย
นี่ ได้มีเสียงแล้วครับผม จำได้แล้ว คิดถึงมากๆเลย ไม่ได้เจอกันนานครับ เฮ้ย ลูกสาวเราเก็บอาการก่อนลูก เก็บอาการก่อน ปลุกเลย โอ้พี่ชัยมงคลนี่ พร้อมมากเลย นี่บัวตองก็หันก้นให้เลยครับ ชัยมงคลนี้พ่อยัง คุมกำเนิดอยู่นะครับผม พ่อยังคุมกำเนิดอยู่นะครับผม ชัยมงคลจะแจ้งเกิดแต่ก็โดนพ่อคุมกำเนิดไว้ก่อนครับ <laughs> วันนั้นบัวตองมานี่แหละครับผมวันนั้น ที่หนีจากบ้านก็คือมาบ้านหนุ่มนี่แหละแต่พอดีไม่มีใครอยู่ลูกมานี่มานี่มา มานี่มามา มานี่มาอู้แยงเล็กน่ารักเลยเนี่ยใส่บัวตองพอดีมานี่มานี่มามา <coughs> โอ้รอบนี้ไม่ค่อยมาหาน้องสิงห์เลยรอบนี้ ไม่ค่อยมาหาน้องสิงห์เลยดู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  อู้ถอยเลย อู้รอบนี้ถอยใส่อย่างเดียวเลย นี่ยกขาให้ด้วย มารอบนี้นะครับผมปกตินะครับบัวตองจะชอบน้องสิงห์มากนะครับ แต่ว่ามารอบนี้หันก้นให้พี่ชัยอย่างเดียวเลย บัวตองก็เป็นเชือกแรกของพี่ชัยนะครับพี่ชัยก็เป็น หนุ่มแรกของบัวตองเหมือนกันนะครับ รักครั้งแรกก็ตอนอายุพี่ชัย13บัวตอง12นะครับตอนนี้ ชัยมงคลก็17ปีแล้ว ห่างกันมา 3-4 ปีแล้วครับผมที่ไม่ได้ ขึ้นกันนะครับผมที่ไม่ได้ทำภารกิจกัน แต่เจอกันบ่อยครับเพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันเอา บัวตองหญ้าก็ไม่กินไปไหนนั่น ดูพี่ชัยพร้อมมากเลย มานี่ตองมานี่เร็ว นี่ครับแต่มีพ่อ ยืนคุมอยู่ครับ พี่ชัย พ่อยืนคุมอยู่ โอ้โห ฮะ เหมือนพ่อกับลูกเลย สูงกว่าน้องสิงห์นิดเดียวเอง <laughs> พี่ชัยอะไร พี่ชัยเป่าอะไร เฮ้ยพี่ชัยเป่าอะไร โอ้ โอ้ห่างกันมากๆเลยตอนนั้น เกินกันไม่มากนะครับแต่ตอนนี้พี่ชัยไปสูงมากเลย ฮะ เขาออกไปก็จะมาหาน้อง แต่รอบนี้ไม่ค่อยมาหาน้องสิงห์นะเอาถอยกลับคืนแล้วนั่นเห็นไหมนั่น เออ <laughs> จูงมาจูงมาเดี๋ยวพี่ชัยจะอดใจไม่ไหวมาหาน้องสิงห์ดีกว่าเอา โอ้สูงโอ้ ไอ้นะ สิงห์เกือบจะเท่าบัวตองแล้วนี่ โอ้สุดยอดเลย บัวตองทำไมตัวเตี้ยจัง โอ้
เกือบซะไม่ลีเลยลุง
ไม่น่าเชื่อ
ของเขาคือกันแม่เอ้ยลูกเจ้าแม่
ดูไม่น่าเชื่อเลย
โอ้หำออกคือกันเลยเอาถาตัวนี้ถาทับเอาตัวนี้ทับเอา
เราจะรอคำสิงดีกว่าไหมนี่เราจะรอคำสิงดีกว่าครับ
ป้าดสิซับ
โน่
สิซับอีหลีเลยลุง
ใช่
มาดิมาเทียบมึง
บัวตองบอกว่า บัวตองว่าไม่ชอบแล้วเพราะว่าน้องสิงโตแล้วนี่ เมื่อก่อนน้องสิงตัวเล็กๆนี่ หันหน้ามึงหันหน้ามึง น้องสิงห์สูงเร็วมากเลยครับ นะครับช้างได้เดินกับช้างไม่ได้เดินจะแตกต่างกันตรงนี้เลยครับ ความสูงความใหญ่จะ ได้เร็วนะครับ
เกือบซ้ำไปเลยแบบที่น้ำมันมาซ้ำเลย
<laughs> วันนี้บัวตองไม่ค่อยชอบน้องสิงห์ดูจะไปหาแต่ชัยมงคลเลย ดู ดู <laughs> เตรียมตัวไปแล้วนุ่น <laughs> ดู ดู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 อู้คอนแฟร์ต้องรัดเอาไว้แล้วนั่น รอบนี้แปลกมากๆเลย อ้าวดูครับ อ้าวดูอะรอบนี้ไม่ยอมเลย <laughs> รอบนี้ปกติจะรักน้องสิงห์มากนะครับผม
4 ขวบลูก
โอ้โอ้โอ้ เครียดเครียด โมโหบัวตองไม่มาอยู่ด้วยโมโหฮะ <laughs> อย่าเด้ออู้ หน้ามึงขึ้นหน่อยๆบัดว่าเทียบกับบัวตองคือจัง
สร้างมันอ้วน
เออ
ไปเลย
ใส่คนจะดีเฮ้ย
ไม่ไหว
อู้รอบนี้ติดหนุ่มมากเลย
ติดสัตว์ดิ
อดใจไม่ไหวครับหล่อมาก เพราะว่าบัวตองก็ติดสัตว์ด้วยนะครับ ในรอบนี้ ชัยมงคลก็เลยอาจจะ ได้กินนะครับผม มาต่อปะปะก็ไฟจะหักมานี่มาลูกมาถอย เอ๊ะ ครับวันนี้พา น้องบัวตองนะครับ มาหาหนุ่มถึงบ้านเลย
บัวตองนี่สูงกว่าจะขันบอกเว้ย
สูงกว่าเด้
ไม่ว่าจะไปเทียบกับจะขันนะ
ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้นะครับ ผมพาบัวตองมาเที่ยวบ้านหนุ่มดูแบบเดินวนไปวนมาเลยทีนี้ จะไปไหนน่ะ ไม่ได้หรอกบัวตองพ่อเขาคุมอยู่นี่ เห็นไหมนี่ พ่อเขายืนคุมเลย พ่อไม่ให้เลย พ่อไม่ให้เกิด ลูกจะแจ้งเกิดซะหน่อยแต่พ่อไม่ให้แจ้งเกิดครับผม คุมกำเนิดเอาไว้เลย ครับผม แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม